เราทุกคนเติบโตมาพร้อมคำถาม คำถามที่ไม่มีคำตอบง่ายๆ คำถามที่ถูกเลี่ยง คำถามที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากพูดถึง แต่บางครั้งคำถามเหล่านั้นเอง คือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล ช่อง ทำไม คือพื้นที่ของการตั้งคำถาม ไม่ใช่เพื่อหาข้อสรุปเร็วๆ แต่เพื่อกล้าคิด กล้าสงสัย และกล้ายอมรับว่าบางคำตอบอาจไม่เคยมีอยู่จริง เราจะพูดถึงเรื่องชีวิต สุขภาพ สังคม ความเชื่อ ความหวัง และความกลัว ด้วยคำถามง่ายๆ ที่คนมักมองข้าม แล้วคุณล่ะ เคยถามตัวเองหรือยังว่า ทำไม